สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาธิปัตย์วงแตก เตรียมสูญพันธุ์แน่ เลือดเก่าไหลออกไป เลือดใหม่ไม่ไหลเข้า จับตาศึกชิงหัวหน้าพรรคใต้ประชาธิปัตย์ ออกตัวแรงก่อนพรรคใดๆ ประกาศความพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง แต่เนื้อในพรรคประชาธิปัตย์ยังขัดแย้งกัน แบ่งฝ่ายต่อรองกันอย่างหนัก จนคนเก่าแก่เริ่มออกอาการทนไม่ไหว กับการบริหารงานพรรคที่มีกัปตัน อุดดา จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคกลุ่มทิศทาง ปรากฏการณ์นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุง อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดูแลพื้นที่ภาคใต้ สามสมัย เป็นรายล่าสุดที่ส่งสัญญาณขอแยกทาง หลังฝากชีวิตทางการเมืองกับประชาธิปัตย์มาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบเก้า ปี วัดปฏิบัติของประชาธิปัตย์ที่ชูตัวเองเป็นสถาบันทางการเมืองกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก เนื่องจากหลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แพ้ราบคาบในสนามกทมภาคใต้ ฐานที่มั่นสำคัญก็โดนเจาะไข่แดงไปหลายพื้นที่ การปรับเปลี่ยนทีมผู้บริหารพรรคจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาอยู่ในมือของจุรินทร์ที่หวังจะกอบกู้ศรัทธาพรรคให้กลับมาใหม่ โดยแนวทางของจุรินทร์ไม่ใช่โมเดลเดิม ที่เคยใช้บริหารพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน ทำให้นักการเมืองรุ่นใหญ่ต้องเก็บกระเป๋าออกจากพรรคกัน พร้อมความชอกช้ำที่แตกต่างกันออกไป จุรินทร์โมเดล รวมศูนย์อำนาจการบริหารอยู่ที่หัวหน้าพรรค และเฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรค ที่พยายามผลักดันคนรุ่นใหม่ เด็กในคาถาให้เข้ามาช่วยขับเคลื่อนพรรค ทั้งงานด้านบริหาร งานด้านกฎหมาย รวมถึงการขยายฐานเสียงใหม่ โดยอาจจะหลงลืมความสำคัญ ของคนเก่าคนแก่ แม้จะมีหลายเสียงภายในพรรคโดยเฉพาะขั้วเก่าคอยทักท้วง แต่จุรินทร์เฉลิมชัยใช้ยุทธวิธีรับฟังเสียงทักท้วง แต่ไม่ได้ปฏิบัติตาม เมื่อตำแหน่งหัวหน้าภาคใต้ว่างลง ด้วยเหตุนิพิฏฐ์จากไปแล้ว นักสังเกตการณ์ในพรรคนอกพรรครอจับตาการเลือกตั้งหัวหน้าภาคใต้คนใหม่ ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ว่าใครจะเข้าวิน ระหว่างนายกชาย เดชอิศขาวทอง สสสงขลา คนรุ่นใหม่ไฟแรง เด็กในคาถาของเลขาต่อที่ต้องวัดกำลัง กับชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราช ที่ได้รับแรงสนับสนุนจากคนเก่าคนแก่ในพรรค ว่ากันว่ายุทธศาสตร์อำนาจในพรรคของจุรินทร์เฉลิมชัย จำเป็นต้องยึดตำแหน่งหัวหน้าภาคใต้มาให้ได้ เพื่อคุมการสรรหาว่าที่ผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะโดยโครงสร้างการบริหารหัวหน้าภาคจะเป็นคนทำความเห็นในการส่งผู้สมัครลงรับการเลือกตั้ง สสเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค ดังนั้นโอกาสที่เดชอิศขาวทองจะเข้าวินได้นั่งเก้าอี้หัวหน้าภาคใต้จึงมีสูงกว่าชินวรบุญเกียรติอยู่มาก เดชอิศแม้เป็นสสสมัยแรก แต่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสองสมัย ทำให้บารมีในจังหวัดสงขลาเบ่งบานมานาน ยิ่งได้รับแรงหนุนจากถาวรเสนเนียม อดีตสสสงขลาหลายสมัย ยิ่งทำให้ชื่อชั้นเข้าขั้นติดลมบน อีกด้านหากดูความเคลื่อนไหวของนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ออกโรงปกป้อง อ้าแขนต้อนรับนิพิฏฐ์ให้มีที่ยืนในพรรคประชาธิปัตย์ต่อ ก็พอจะอ่านทางกันออกว่า นิพนธ์ที่ไม่กินเส้นกับนายกชาย อาจหันมาสนับสนุนชินวร ให้ขยับเป็นหัวหน้าภาคใต้อีกแรง อีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างนิพนธ์ถาวร เดินคนละทางมาโดยตลอด จึงค่อนข้างจะชัดเจนว่า ปรากฏการณ์นิพิฏฐ์สะท้อนไปถึงปัญหาการชิงเก้าอี้หัวหน้าภาคใต้ที่ต่างฝ่ายต้องการครอบครองให้ได้ ก็เพื่อต่อยอดในการผลักดันคนของตัวเอง เป็นผู้สมัครสสในพื้นที่ภาคใต้ ประชาธิปัตย์อยู่ในห้วงความเปลี่ยนแปลง หากเป็นไปอย่างที่สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รองหัวหน้าพรรคภาคกลาง ส่งสัญญาณว่าเร็วๆนี้พรรคประชาธิปัตย์จะมีการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของพรรค จากภาพลักษณ์ที่อาจจะเป็นความเก่า แต่เป็นความเก่าของความรอบคอบ เพื่อประโยชน์ของคนส่วนรวมมากที่สุด ส่วนเรื่องความใหม่นั้น ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เราจะเสนอคนที่คิดว่ามีความทันสมัยกับโลกในปัจจุบัน ดังนั้นนัยยะการเปลี่ยนจากเก่าไปใหม่ของประชาธิปัตย์จึงอาจไม่ใช่ความใหม่เสียทีเดียว แต่ที่ต้องลุ้นไปจนถึงเลือกตั้ง ภายในพรรคคงต้องฟาดฟันกันอีกหลายยก เพื่อพยายามถ่วงดุลอำนาจ ไม่อยากให้จุรินทร์เฉลิมชัย คุมพรรคเบ็ดเสร็จ รัฐบาลประยุทธ์ภาวะหนัก รีบใช้กลยุทธ์เตะถ่วง ยื้อซื้อเวลา รักษาระบอบประยุทธ์ไปต่อ ยิ่งภาพแห่งการเลือกตั้งที่จะถือเอาพิมพ์เขียวจากรัฐธรรมนูญ พอศสองพั ห้าร้อยสี่สิบ แพร่กระจายออกไปมากเพียงใด ความเชื่อมั่นที่ว่าชัยชนะจะเป็นของพรรคเพื่อไทย ยิ่งฝังรากอย่างจำหลักหนักแน่น กระทั่งเกิดบทสรุปในกลุ่มกองเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาในทางเดียวกัน ว่ากำลังถูกหลอก เป็นการหลอกโดยการสมคบคิดระหว่างบางส่วนภายในรัฐบาล ภายในพรรคพลังประชารัฐ กับบางส่วนของพรรคเพื่อไทย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การเปิดทางให้กับคุณทักษิณชินวัตรได้กลับบ้าน อย่าได้แปลกใจ หากจะมีน้ำเสียงท้วงติงกึกก้องมาจากภายในของพรรคประชาธิปัตย์ ในทำนองว่าการเลือกตั้งแบบนี้เท่ากับเป็นการเปิดทางให้ระบอบทักษิณเข้ามาแทนที่ระบอบประยุทธ์ จึงนำไปสู่การพยายามแก้เกมทางการเมือง โดยการอาศัยร่างกฎหมายลูกมาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นการรักษากรรมวิธีในการคิดคำนวณอันนำไปสู่ระบบบัตรเขย่ง เพื่อเปิดโอกาสให้กับพรรคขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างระบบสองบัตรสองเบอร์ เพื่อสร้างความสับสนยุ่งยาก จากนี้เป็นต้นไปจำเป็นต้องสนใจต่อบทบาทของเนติบริกรจากทำเนียบรัฐบาลอย่างเป็นพิเศษ รวมถึงจังหวะก้าวอันมาจากพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญในรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ แนวโน้มและความเป็นไปได้ก็คือ การหันเหให้ร่างกฎหมายลูกที่เสนอโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อันถือได้ว่าเป็นของรัฐบาลดำเนินไปตามเป้าหมายทางการเมือง เป็นเป้าหมายที่จะรักษาอำนาจอันได้มาจากรัฐประหาร โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นตัวแทนอย่างไม่แปรเปลี่ยน ความหมายก็คือ ยังจะรักษาระบอบประยุทธ์ให้ยืนยาว เกมการเมืองอันเป็นความต่อเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนไปยังเดือนธันวาคม จึงมากด้วยความแหลมคม ไม่ว่าจะมองจากด้านของรัฐบาล ไม่ว่าจะมองจากด้านของฝ่ายค้าน เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ในท่ามกลางความพยายามซื้อเวลา นั่นก็คือทำอย่างไรให้การดำรงอยู่จะพ้นไปจากต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะอยู่รอดไปจนถึงปลายปี จากความพยายามเตะถ่วง หน่วงยื้อ เป้าหมายเพื่อคงอำนาจแห่งระบอบประยุทธ์ต่อไป ในขณะที่ทางด้านของพรรคพลังประชารัฐ ที่มีคำพูดที่ว่าตอนนี้เรามีว่าที่ผู้สมัครสสเกือบครบทุกจังหวัดแล้ว และกลไกของพรรคได้วางไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่คือคำกล่าวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ระหว่างเป็นตัวแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก หัวหน้าพรรคไปประชุมจัดตั้ง สาขาพรรคจังหวัดขอนแก่น เขตเลือกตั้งที่หนึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมา หลังจากเมื่อต้นเดือน ทั้งพลเอกประวิตรและร้อยเอกธรรมนัสเพิ่งลงไปประชุมจัดตั้งสาขาพรรคภาคใต้ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส จะว่าไปก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆถึงรัฐบาลชุดนี้ ยังเหลือเวลาอีกปีกว่า แต่พลังประชารัฐก็มีการเตรียมพร้อม หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง แล้วจะต้องเลือกตั้งใหม่ ในการประชุมจังหวัดขอนแก่น เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวกับสมาชิกพรรคด้วยว่า เรื่องในพรรคไม่อยากให้สมาชิกหรือสสพรรคออกมาพูดเป็นรายวัน ทุกอย่างให้ฟังจากปากหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรคนเดียวเท่านั้น อย่าให้สัมภาษณ์ซีซัวร้อยเอกธรรมนัสอ้างคำพูดหัวหน้าพรรคไม่มีใครรู้ว่าเรื่องอะไรที่ว่าซีซัว แต่หากใครก็ติดสถานการณ์ภายในพลังประชารัฐ โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ปราบกบฏพลังประชารัฐ ก็จะมีข่าวจริงบ้าง เท็จบ้าง ซีซัวบ้าง ไม่ซีซัวบ้าง ออกมาสร้างแรงกระเพื่อมในพรรคอยู่บ่อยๆ ล่าสุดก็มีข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกกับบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เตรียมแยกวงจากพลังประชารัฐของพี่ใหญ่สามปอ ไปตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง พลเอกประวิตรรีบปฏิเสธข่าวนี้แต่พลเอกประยุทธ์กลับเอาแต่ส่ายหน้าเดินหนีไม่ตอบ มีการวิเคราะห์ที่มาที่ไป ถึงกระแสข่าวดังกล่าว น่าจะมีมูลจากการที่พลเอกประยุทธ์ไม่มั่นใจพลังประชารัฐว่าจะยังสนับสนุนตนเองเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่ ผสมกับข่าวที่กระชอกออกมาว่าพลังประชารัฐมีตัวเลือกใหม่เป็นคนดังที่มีชื่อเสียง คือต่อให้มั่นใจว่าพี่ใหญ่ไม่หักหลัง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องมั่นใจในตัวร้อยเอกธรรมนัส อีกอย่างถ้าข่าวตั้งพรรคเป็นเรื่องจริง เพราะไม่เชื่อใจร้อยเอกธรรมนัส ก็ต้องถามก่อนว่าเจ็ดปีกว่าที่ผ่านมา ยังจะมีนักการเมืองกี่มากน้อยที่เชื่อมั่นในตัวพลเอกประยุทธ์ จนถึงขั้นเสี่ยงย้ายตามไปอยู่พรรคใหม่ด้วยหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม